ตอนที่ 911 ใบหน้าของหลินเทียนนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีดำเข้ม เพราะก่อนหน้านี้เขาคิดว่าต่อให้ไปเฉียวจะเมาแค่ไหนก็ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทำไมคำพูดว่าไม่กล้ามันจึงได้ดังก้องขึ้นมาในหัวของเขา ใบหน้าของไปจีฉีก็ไม่ต่างไปจากของเขามากนัก เพราะว่าหลินเทียนได้สำลักน้ำใส่หน้าของเขา มันเป็นเพราะคำพูดของน้องสาวของเขาที่มันดูน่าไม่อายมากๆ นี่จึงทำให้ผู้คนที่อยู่โดยรอบได้แต่แข็งค้างไป ซึ่งพวกเขาต่างก็พากันหันมองไปทางหลินเทียน สลับไปมากับองค์หญิงของตระกูลด้วยสีหน้าที่อยากจะหัวเราะออกมาอย่างมาก แต่พวกเขาก็ไม่กล้าและได้แต่อดกลั้นเอาไว้ ไปเฉียวยังคงเกาะแขนของเสี่ยเย่เอาไว้พลางพูดต่อด้วยสีหน้าแดงก่ำว่า นะน้องสาวเสี่ยเย่ยังมีอีกเรื่องนะ เรื่องในตอนนั้น หลินเทียนได้โบกมือเพื่อส่งวงเวทหยินหยางออกไป เพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของนางเอาไว้ด้วยทันที เอาตัวของนางไป ไปจีฉีได้หันมองไปทางสาวใช้ที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล สาวใช้ทั้งสองต่างพากันก้าวเดินออกไป แล้วหิ้วปีกของไปเฉียวออกไปอย่างระมัดระวัง เสี่ยเย่เองก็ได้หันมองไปทางหลินเทียนเล็กน้อย ก่อนจะรีบเดินตามพวกนางออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานสถานที่แห่งนี้ก็กลับมาสงบอีกครั้ง และอดที่จะขบฟันเสียงดังไม่ได้ จระเข้เบญจธาตุได้หันมองออกไปทางเขา พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เจ้าหนูหลิน ไม่คิดเลยว่าเจ้าก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวเหมือนกัน ใส่หัวของเจ้าไปไกลๆเลย หลินเทียนได้ร้องคำรามขึ้นมา ไปจีฉีได้หันมองออกไปทางเขาด้วยใบหน้าซีดขาว พร้อมทั้งเช็ดคราบสุราที่อยู่บนใบหน้าของตน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสายตาของไปจีฉีแล้ว หลินเทียนก็ได้ตอบกลับไปด้วยท่าทางทำตัวไม่ถูกว่า ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ แต่เป็นเพราะเจ้านั่งอยู่ตรงข้ามกับข้าต่างหาก เจ้าคิดแบบเดียวกันไหมว่าเรื่องนี้มันโทษข้าไม่ได้ ไปจีฉีได้แต่กัดฟันของเขาเอาไว้ และก็ได้แต่อดกลั้นเอาไว้เช่นเดียวกัน งานฉลองในวันนั้นได้จบลงในเช้าของวันรุ่งขึ้นอย่างมีความสุข หลินเทียนไม่ได้พักผ่อนเลยแม้แต่น้อย ขณะที่ไปเฉียวได้สติกลับขึ้นมา พร้อมๆกับวงเวทหยินหยางที่สลายตัวของมันไป นางพลางนึกถึงเรื่องราวที่พูดออกไปเมื่อวานนี้ ด้วยใบหน้าที่อับอายเล็กน้อยอยู่ชั่วครู่หนึ่งเท่านั้น เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรมากนัก วันนี้เป็นวันที่ไปจีฉีและไปเฉียวพาหลินเทียนเดินชมไปทั่วทั้งตระกูลของพวกเขา และแน่นอนว่ารวมไปถึงเสี่ยเย่จระเข้เบญจธาตุและก็พญานาคเองก็ด้วย และมันเป็นวันนี้เองที่มีผู้เชี่ยวชาญได้เดินผ่านทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไตส่วน พร้อมทั้งได้กลิ่นคาวเลือดอันเข้มข้น ก่อนที่พวกเขาจะได้เห็นภาพอันน่าสยดสยอง หลังจากนั้นมันก็ทำให้ข่าวใหญ่นี้แพร่สะพัดออกไปทั่วทั้งสวรรค์ชั้นนี้ว่า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไตส่วนได้ถูกทำลายลงไปแล้ว นี่จึงทำให้สวรรค์ชั้นนี้ต่างก็สั่นสะเทือน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไตซวนกันหรือ นั่นน่ะ เป็นถึงขุมพลังเก่าแก่เลยนะ มันจะถูกทำลายไปได้ยังไงกัน เป็นไปไม่ได้ มันเหลือเชื่อมากๆ นั่นน่ะ เป็นหนึ่งในขุมพลังที่ปกครองสวรรค์ชั้นนี้เลยนะ แล้วใครจะสามารถทำลายมันได้กัน หลายๆ คนพากันส่ายศีรษะของพวกเขาเพราะไม่เชื่อในข่าวนี้ อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นก็มีผู้เชี่ยวชาญเดินทางไปดูด้วยตาของตนเอง และก็ได้แพร่กระจายภาพจิตสัมผัสออกไปโดยรอบ จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญต่างก็ทำให้ผู้เชี่ยวชาญที่ตั้งคำถามทั้งหลายได้แต่ผงะไป แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวใหญ่อีกข่าวได้แพร่สะพัดออกไปทั่วพื้นที่ หมื่นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกทำลายลงไปเช่นเดียวกัน ตระกูลหลี่เองก็ได้ถูกทำลายลง นี่จึงทำให้ขุมพลังต่างๆ ภายในสวรรค์ชั้นนี้ต่างก็ตกตะลึงไปตามๆกัน นี่หมื่นดินแดนศักดิ์สิทธิ์กับตระกูลหลี่เป็นไปได้ยังไงกัน ผู้เชี่ยวชาญหลายๆ คนได้แต่แข็งค้างไป หลังจากนั้นผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายต่างก็พากันเดินทางไปยังหมื่นดินแดนศักดิ์สิทธิ์และตระกูลหลี่พร้อมทั้งได้พบกับซากปรักหักพังที่ดูน่าสยดสยองอย่างมาก โดยเฉพาะตระกูลหลี่ที่หลายๆ คนได้แต่สูดลมหายใจเข้าลึกตามๆกัน เพราะหากว่ามองออกไปแล้วก็จะได้พบกับหลุมขนาดใหญ่ที่เสมือนว่าถูกอุกกาบาตตกใส่ นี่มัน หากให้พูดกันแล้วตระกูลหลี่นั้นแข็งแกร่งกว่าสองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่นี่มันอะไรกัน หรือว่าตระกูลหลี่ได้ไปล่วงเกินเทพเจ้าองค์ไหนเข้าให้แล้ว นี่มัน และมันก็เป็นตอนนี้เองที่ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งสวรรค์ชั้นนี้ และทำให้เกิดแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งสวรรค์ชั้นนี้ โดยที่ทำให้ผู้คนรู้สึกมือลอยอยู่นาน วันวันเดียวสามขุมพลังใหญ่ในสวรรค์ชั้นนี้กลับถูกลบหายไปอย่างสมบูรณ์ นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วยซ้ำณตระกูลไป ภายในสถานที่ที่อัดแน่นไปด้วยพลังฉี แน่นอนว่าเขาต้องรับรู้เรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว เจ้าเป็นคนทำลายตระกูลหลี่งั้นหรือ ไปเจฉีที่อยู่ในตำหนักได้หันมองไปทางหลินเทียน เขาไม่ได้โง่ เพราะหลังจากที่หยางฉีได้ทำลายขุมพลังทั้งสองไปแล้ว หลินเทียนก็เอ่ยปากว่ามีธุระต้องไปจัดการ และเมื่อได้ยินว่าตระกูลหลี่ได้ถูกทำลายไปนั้น เขาก็พลันตระหนักได้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของหลินเทียน ข้าเอง หลินเทียนได้ตอบกลับไป จระเข้เบญจธาตุได้หันมองออกไปทางไปจีฉี พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เรื่องมันเป็นแบบนี้นะ มันได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวข้องกับแผนการทั้งหมดของตระกูลหลี่ให้กับไปจีฉีฟัง นี่จึงทำให้ไปจีฉีโกรธจัดถึงขีดสุด ถึงขั้นทุบโต๊ะหยกที่ล้ำค่าตรงหน้าแหลกสลายเป็นชิ้นๆด้วยดวงตาที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหาร ไปเฉียวและเสียเย่ที่อยู่ห่างออกไป ได้หันมองออกไปทางพวกเขา พร้อมกับถามขึ้นมาว่า เป็นอะไรงั้นหรือท่านพี่ พวกนางได้พากันกลับมา หลังจากพาเสียเย่เดินชมทั่วทั้งตระกูลของนาง จึงไม่ทันได้ยินคำพูดของจระเข้เบญจธาตุที่กล่าวออกมา เปล่าหรอกไปจีฉีได้กล่าวตอบกลับไป ไปเฉียวได้แต่หันมองไปทางพี่ชายของนางด้วยใบหน้าที่สงสัย ก่อนจะจูงมือของเสียเย่และเดินออกไป ในตำหนักแห่งนี้จึงเหลือเพียงแค่หลินเทียนจระเข้เบญจธาตุไปจีฉี และพญานาค ขณะที่ไปจีฉีได้หันมาออกไปทางเขา และถามขึ้นมาว่าทำไมไม่เรียกข้าไปด้วยสำหรับเขาแล้ว เขารักและเอ็นดูน้องสาวของเขาเป็นอย่างมาก และเมื่อได้ยินเรื่องราวที่หลินเทียน สังหารหลี่กูหวงและตระกูลหลี่ไป ก็ทำให้เขาแผ่จิตสังหารออกมาอย่างเข้มข้นข้าไปคนเดียวก็พอแล้ว หลินเทียนได้ตอบกลับไป มันไม่ใช่ประเด็น ไปจีฉีได้ส่งเสียงออกมา เพราะการที่เขาไม่ได้ฆ่าล้างพวกมันด้วยตัวของเขาเอง มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวมากๆ หลินเทียนไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะเขาเองก็พอจะเข้าใจได้ ภายในสวรรค์แห่งนี้ยังคงตกตะลึงไปกับข่าวลือกับการล่มสลายของขุมพลังต่างๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ วันวันเดียวกลับสามารถฆ่าล้างสามขุมพลังใหญ่ได้ทั้งหมด ได้ยินมาว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองได้ถูกทำลายลงเพราะคนคนเดียวนะ เพราะว่ามันมีเจตจำนงแห่งกระบี่ของคนผู้นั้นหลงเหลือเอาไว้แต่ว่าตระกูลหลี่ได้ถูกคนอื่นทำลายไป เพราะมันหลงเหลือไว้เพียงร่องรอยของพลังสัจธรรมอันเข้มข้น นี่ใครใครเป็นคนทำกัน หลายกาจจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่ผงะไป ระหว่างนี้เอง ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสได้ตระหนักถึงสิ่งหนึ่ง รูปแบบสวรรค์ชั้นนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หนึ่งในพวกเขาได้พูดออกมา นี่จึงทำให้โรงสุราแต่ละที่ล้วนแต่อัดแน่นไปด้วยผู้คนที่กำลังถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของขุมพลังทั้งสามจนถึงตอนนี้ก็เป็นตอนที่หลินเทียนกลับมายังสวรรค์ชั้นที่สองนี้ได้กว่าครึ่งเดือนแล้ว กว่าครึ่งเดือนมานี้ เรื่องข่าวคราวของสามขุมพลังใหญ่ที่ล่มสลายไป ก็เริ่มซาลง วันนี้เป็นวันที่หลินเทียนเตรียมตัวออกเดินทางกลับไปยังสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเพราะเขาได้ห่างจากหลินซีซูซูและจีหยูมานานมากแล้ว และมันก็ทำให้เขารู้สึกคิดถึงคนเหล่านี้มากๆ ซึ่งการกลับไปในครั้งนี้ก็เพื่อให้ไปเฉียวและเสี่ยเย่ได้รู้ถึงตัวตนของจีหยูและซูซู แน่นอนว่าจระเข้เบญจธาตุและพญานาคก็ตามไปพร้อมๆกับพวกเขา เดินทางปลอดภัยล่ะ บรรพบุรุษตระกูลไปและคนอื่นๆออกมาส่งพวกเขาด้วยตัวเอง ลูกต้องเชื่อฟังคำพูดของหลินเทียนเข้าใจไหม ผู้นำตระกูลไปได้หันมาออกไปทางไปเฉียว รู้แล้วเจ้าค่ะ ไปเฉียวได้กล่าวพึมพำออกมา ผู้นำตระกูลไปได้แต่ยิ้มออกมา พร้อมทั้งหันมองไปทางเสียเย่พลางพูดต่อว่าแม่นางเสียเย่หลังจากนี้ก็คิดเสียว่า นี่เป็นครอบครัวของเจ้าเลยก็ได้ พวกเราต้อนรับเจ้าเสมอ แน่นอนว่าเขารู้ซึ้งถึงความสัมพันธ์ระหว่างนางกับหลินเทียนดี แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะถึงอย่างไร เขาเองก็มีภรรยามากกว่าหนึ่งคน แถมหลินเทียนเองยังมีพรสวรรค์ที่โดดเด่นอย่างมาก ถึงขั้นที่แข็งแกร่งยิ่งกว่ากายโกลาหล และเขาเองก็ได้รับรู้ถึงแผนการของตระกูลหลี่มาจากไปจีฉี จึงทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งในการกระทำของหลินเทียนมากๆ ซึ่งคนที่โดดเด่นแถมยังให้ความสำคัญกับมิตรภาพแบบนี้ มันมีคุณสมบัติพอที่เขาจะมีคนรักมากกว่าหนึ่งคน ขอบคุณผู้อาวุโส เสี่ยเย่ได้ตอบรับกลับไป หลินเทียนได้ยิ้มออกมา พร้อมทั้งหันมองไปทางบรรพบุรุษคนอื่นๆพลางพูดขึ้นมาว่า ขอบคุณพวกท่านมากๆ รุ่นเยาว์ขอตัวลาก่อน เขาได้พยักหน้าให้กับไปจีฉี ก่อนจะออกเดินทางนำเสียเย่ไปเฉียวและคนอื่นๆ เดินทางไปยังประตูมิติ เพื่อกลับไปยังสวรรค์ชั้นที่หนึ่งข้าเองก็เคยไปที่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งมาก่อนนะ แล้วก็อยากจะกลับไปอยู่เหมือนกันจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงของมันออกมา